สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาปืน God Glory นะครับมา combo คู่กับปืน อะไรวะ Purple Oak Dragon นะครับผมปืนม่วง แปดจุดห้า นะครับผมเนี่ยมันยิงเป็นกระสุนระเบิดนะครับ เดี๋ยวเรา จับ combo กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเค บั๊กโอเค ติดเรียบร้อยครับแล้วก็สลับเป็นปืนของเรา ดูซิว่ามันจะได้สักขนาดไหนนะครับผมโอ้โหแต่ว่าไอ้เหี้ยระเบิดโคตรแรงนะครับแสดงว่ามันต้องแรงมากๆนะครับผมไม่มากหรอกมันก็งั้นๆอะเฉยๆอะ ก็เดี๋ยวรอมันติดก่อนโอเคหมอกผมยังไม่หายครับแสดงว่ายังบั๊กติดนะครับโอ้โหแต่ว่าระเบิดมันค่อนข้างที่จะเสียงดังนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวนะปรับเกมลงได้ไหมปรับเสียงเกม ไม่ได้งั้นปรับที่ Windows แล้วกันปรับที่หูฟังผมโอเค อยู่เฉยเลยครับผม รัศมีกว้างปะวะดูดู เฮ้ยระเบิดหน่อยดิ ระเบิดหน่อยครับ สงสัยมันแบบ มันเพิ่งจะเริ่มไงเพิ่งจะเริ่มต้นไงนะครับ <laughs> มันก็เลยแบบว่าไม่ระเบิดทั่วแมปไง เดี๋ยวต้องรอช่วงสักๆกลางเกมละกัน อ่านี่ได้แล้วได้แล้วละ เอ้ยไม่ติดเอฟเฟกต์ระเบิดเลยเหรอ เออติดดีเออนั่นแหละระเบิดรอบข้างครับ แล้วก็ยิงบอสเลยครับผมโอ้โหระเบิดรัวเลยดูดิไอ้เหี้ย ยิงไปเลยครับผม ปืนนี้ดีอย่างหนึ่งครับที่แบบว่าเรากดคลิกขวาเราสามารถฮีลเลือดให้กับตัวเองได้นะครับผม โอเค แต่น่าเสียดายนะครับปืนนี้ไม่มีทำกิจกรรมแล้วได้มาถาวรนะครับแม่งเป็นปืนที่แบบว่า เราต้องเติมไง นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ น่าจะน้อยคนที่มีหรือมั้งผมไม่แน่ใจไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็จัดว่าเป็นปืนที่แรงนะครับผมถึงมันจะแรงไม่เท่าพวกเจิ้งกวนการูด้านะครับ เอ๊ะหรือว่ามันพอๆกับการูด้าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าปืนฉินแรงสุดแล้วกัน <laughs> โอเค อันนี้เราต้องวิ่งเข้าหาไหมอ๋อไม่ต้อง แค่มอนธรรมดา โอเค ก็เล่นไปแบบชิวๆเลยเดี๋ยวจบเฟียยากเดี๋ยวไปต่อเฟียตำนานดีกว่าเดี๋ยวผมเอาไปลงเฟียตำนานด้วยนะครับ จะ work หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวรอดูนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ก็กรุณาดูให้จบแล้วกันไม่ต้องกอเนาะ รอบที่เก้าแล้ว เก้าชิวๆเอ้ยเดี๋ยวรอตัวเขียวมาเองก็ได้ไม่ต้องวิ่งไปหาหรอก รอเคลียร์มอนให้หมดก่อน มาครับ ระเบิดระยะไกลบอกเลย เฮ้ยแล้วฝั่งนู้นไม่ระเบิดล่ะ พี่ครับระเบิดหน่อย ระเบิดทีเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ นั่นแหละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูรอบที่สิบ ดูซิว่ามันจะ ระเบิดยังไง ดูดิ ดูเลย ระเบิดไม่ระเบิดหรอวะเออ ระเบิดไปเลยนั่นแหละ ระเบิดทีแหลกเลยอะดูดิ <laughs> เออนั่นแหละ หมด ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆยังได้เลยไม่ต้องทำหาเลยเลย ปล่อยให้เวลาแบบมันเดินไปจนกว่ามันจะจบอะ นั่นนะนั่นไง นั่นไง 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 ยิงด้วยดีกว่าถ้ายิงมันจะไวกว่านี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอปืนหมอกอย่างเดียวนะครับเราต้องแบบว่า ต้องช่วยมันยิงด้วยนะครับ รอบที่สิบสองแล้ว ยิงแม่งอย่างนี้เลยนี่ระเบิดไวกว่านะครับถ้ายิงไม่ต้องรอปืนก๊อตหรอก เรียบร้อย <laughs> รอบที่สิบสาม สิบสามรูนี้โอเคเรายืนตรงนี้แหละ แล้วก็จัดการในตัวพวกนี้ เรียบร้อยโอเค ที่เหลือปล่อยมันระเบิดมัน ทำตามหน้าที่ โอเค เดี๋ยวรอบที่สิบสี่ผีจีนผีล่องหน ยิงอัดรูแม่งเลยเรียบร้อย อยู่เฉยๆก็พอแล้วไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยหรอก ขยับแค่เมาส์ก็พอแล้วเอ้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ขยับตัวนี้มันจะเด้งออกจากเกมปะวะ หมายถึงว่าไม่ไม่เดินอะอยู่กับที่อะแต่ว่าเราขยับเมาส์อะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางที่ดีขยับดีกว่า <laughs> แล้วกูจะพูดเพื่อ มา บอสสองตัวครับ บอสนี้ จัดการง่ายๆสบายๆครับไม่ได้ยาก ยิงไปเลย ยิงแป๊บเดียวแม่งก็ตายดูแม่งระเบิดดิ ระเบิดซะขนาดเนี้ย <laughs> ยิงทะลุได้ปะยิงทะลุได้โอเคยิงทะลุไปเลย โหระเบิดเต็มหน้าจอครับตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวยืนตรงไหนดียืนข้างบนนี้แล้วกัน ยิง ฝั่งนี้หมดแล้วโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ฝั่งนู้น ตัวพวกนี้ไปวิ่งชนเลยติดสโลว์ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้มันติดสโลว์ไป โอเคหนี ไปทันปะโอ้โหวิ่งช้ามากตอนนี้ ช้าจริงครับตอนนี้โอ้ย ปึ๊บโอเค ระเบิดไปปล่อยปืนทำหน้าที่ครับ ตอนนี้พลังโจมตีของผมอยู่ที่คูณสิบสี่แล้ว นัดระเบิดมันเท่าไหร่อ่ะมันประมาณสามสิบห้า แปดสิบอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นของปืนวะ ของปืนก๊อตอะ รอบสิบแปดแล้ว มาไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเขียวนี่ต้องต้องวิ่งชน ปึ๊บปึ๊บโอเค ไดแอนยิงเองนี่แหละโอเคสวย วิ่งช้าว่ะ แล้วคือกดลงเล่นคนเดียวนี้อย่างเหงาเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าลงสี่คนมันไวไปมันไม่ท้าทายว่ะมันต้องลงคนเดียวอ่ะ ไหนๆก็แบบว่ามีของเกียร์สักขนาดนี้แล้ว ยิงให้หน่อยโอเค มา รอบนี้เป็น รอบบอสละ เดี๋ยวปาระเบิดน้ำแข็งแล้วกัน พอดีว่าผมอยากดู อยากดูมันระเบิดมากกว่าไงนะครับ รอบอสมาเดี๋ยวปาระเบิดน้ำแข็งยิงแม่งเลย โอเคมาละแล้วก็ยิง ยิงอัดหน้าแม่งเลย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันจะอัดผมเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยครับอือหือ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ระเบิดคือเต็มหน้าจอ ไม่เป็นไรครับยิงไปครับยิงไปครับ ต่อเนื่องเลย จะตายทันปะวะ น่าจะทันอยู่แล้วมั้ง ยิงไปเลยไม่น่าทันวะ หรือทันวะ อีกนิดเดียวเอง ยิงไปโอเค แตก <laughs> รอบยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดนี้คือมอนพวกนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็เยอะไม่มากหรอก ก็เฉยๆแล้วก็กิ้งก่าเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีม่วงนะครับ <laughs> กิ้งก่าขอเรียกว่ากิ้งก่าแล้วกัน หรือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแหละ ตายหาไปซะ อีกสามนาทีคิดว่าจะทันไหมรอบที่สามสิบอะทุกคนคิดว่าไหม ไม่รู้เหมือนกัน ยิงไปเรื่อยแล้วกัน ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับ ตัวไกลๆเดี๋ยวให้ปืนจัดการครับ โอ้โหระเบิดเต็มหน้ากูเลย เป็นไงล่ะเจอของดีเข้าไป ไปครับวิ่งชนวิ่งชนครับวิ่งชนครับ ชนแป๊บ คือเดี๋ยวติดสโลหนีก่อนอ้าวติดนี่ว่า โอเคดีนะติดแค่ตัวเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ประจำที่ ตรงไหนตรงไหนโอเคตรงนี้ยิงเลย โอ้โหเพิ่งจะมาระเบิดอะไรวะ โหระเบิดรัวมาก ระเบิดเยอะจัด โอเคหมด ยิงข้างบนครับยิงข้างบน หมดยังเฮ้ยใจแอนว่าง่ายไปดี เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งชนครับวิ่งชนครับทีละตัวทีละตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้อมก่อน เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด โอเค พ้นพ้นพ้น มากลับที่เดิม ถึงปืนมันจะมีแบบ skill เพิ่มเลือดในตัวใช่ปะแต่ยังไงก็ติดกดตัว F อยู่ดี ตรงไหนกะตัวแดงโอเค ระเบิดทั้ง map บอกเลยนะครับของจริงครับไม่ได้พูดเล่นระเบิดทั้ง map จริงๆครับ มา เรายี่ห้ายี่ห้าละ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกหายปะโอเคนึกว่าหมอกหาย ยิงไปเลยครับยิงไปเลย โหระเบิดมันมากครับสะใจผมมาก โอเคหมด ยิงบอสเลย ยิงไปเลยครับผม ระเบิดรัวๆ ยิงจนมันเปลี่ยนร่างอ่ะ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วโอเคเปลี่ยนร่างแล้ว โดนตัวเขียวไม่เป็นไรยิงบอสอย่างเดียวครับ โอเค สวยงาม <laughs> สวยงามจริงๆ ยี่สิบหกก็จะเป็น พวกผีล่องหน ผีล่องหน อยู่เฉยก็ได้มั้ง แต่ว่ารอบใจแอนอ่ะเดี๋ยวยิงปืนอัดขึ้นไปข้างบนนะครับ เฮ้ยมันมีตัวนี้โผล่มาด้วยเหรอ ไม่รู้เลย มา เดี๋ยวเล็งไปข้างบนครับแล้วก็ยิงอัดแม่งเลย ไป ยิงประมาณไหนโดนโอเคประมาณนี้ยิงเข้าไปเลยครับผม ยิงนี้เลย ปืนนี้ไม่มีแรงดีดครับโคตรดีครับ ยิงแบบนิ่งๆสบายๆหมดโอเค ยี่สิบแปดก็จะเป็นพวกหลังแดง หลังแดงหลังแดง ปาระเบิดไฟดิ ระเบิดไฟแถวๆนี้แหละ ก็ยิงเลยครับผมอัดแม่งเลย โอ้โหมันครับมันจัดครับโอ้โหมาเยอะด้วยมาเยอะด้วยว่ะ เข้ามาดิวะโอ้โหระเบิดมันขนาดนี้ หืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเขียวตัวเขียววิ่งมามันโอเค รอบสามสิบแล้ว เดี๋ยวรอบสามสิบไม่ใช่รอบสามสิบดิรอบยี่สิบเก้า เดี๋ยวรอบสามสิบเดี๋ยวผมจะเอาระเบิดมาปามันนะครับผมเดี๋ยวฆ่าตัวตายแล้วก็ปล่อยให้ก๊อตมันหลุดไปเลยไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช้อยู่แล้วเน้นที่ บอสอย่างเดียวเลย มา เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายเลยนะครับ เมาระเบิด เมาระเบิดน้ำแข็งตัวแรงของเรา เอาเหลือตัวเดียวเหรอชิบหาย เดี๋ยวทำการเรียกบอสนะครับ หมุนตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวบอสก็ออก มันเป็นจุดเอาไว้ปั๊มแผนที่ไง ไปยิงเลย ยิงเลยครับผม ยิงต่อเนื่องเลย พอกระสุนใกล้หมดแล้วก็ คอยยา skill Z ตอนนี้มันยังมีอยู่ ระเบิดรัวเลยอะปืนนี้อย่างแจ๋ว แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะแก้ bug หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ skill Z เลยครับผมค้างเลยครับตอนนี้ผมมองไม่เห็นตัวบอสนะครับ เห็นแต่ห่าเหวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย เดี๋ยวผมปล่อยให้โดนตบตายห่าไประเบิดมา ยิง โอ้โห ระเบิดทีจนแบบว่ามองไม่เห็นบอสเลยทุกคน โอเคเรียบร้อยตายครับเดี๋ยวไปเจอกันในเฟียตำนานคราวนี้มาลองเฟียตำนานบ้างนะครับผมดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวทิ้งปืนไว้ตรงนี้แล้วก็เอา ปืนมา มาแล้ว โอเค เดี๋ยวทำการ bug ก่อน ทิ้งปืนแล้วก็เก็บครับ bug ติดไหม ยังไม่ติดครับทิ้งปืนเก็บใหม่ก็สลับโอเคติดแล้ว ติดแบบง่ายๆโอเค ไม่รู้ว่าด่านบั๊กหรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่ ไปยิงเลยครับผมแต่ว่าผมไม่ยิงบอสมังกรสองหัวนะเอาแค่นี้ก็พอละ เพราะว่าเราเสียเวลากับเปียยากไปแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็รอบที่สองครับ ไปยิง ไม่ต้องปล่อยให้มันระเบิดหรอก <laughs> มามาข้างบนเราเรายิงไม่ถึงเรามองไม่เห็นเราก็ปล่อยให้ปืนมันทำหน้าที่ไปนะครับ โอเค แล้วก็ยิงบอสเลยครับผม ยิงไปเลยเอ้ยยิงไม่ถึงโอ้ยิงไม่โดน แล้วคือระเบิดแรงมาก เฮ้ยมันเข้ามาหาผมโอ้โหอยู่ข้างหน้าเลย ยิงไป ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยแตกครับผมโอ้โหไวมาก ไวจริง ไหนอะเงียบไหมอะโอเค ปล่อยมันระเบิดดิ ปล่อยมันระเบิดไป นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วบอสมาแล้วยิงเลย โอ้โหระเบิดเต็มหน้ากู ปล่อยไปปล่อยไปโอ้ยถอยก่อนเดี๋ยวมันยิงบอสไม่ได้ไม่ใช่อะไร ระเบิดคู่ไปเลยเออนั่นแหละสวย มารอบที่สี่วินสุดท้ายละ วินสุดท้ายแล้ววินสุดท้ายละ ยิงบอสก่อนเลย ไอ้บอสมังกรทำไม skill น้ำแข็งมันไม่ค่อยทำงานวะ ผมรู้สึกว่า skill น้ำแข็งมันไม่ค่อยทำงานเลยว่ะ แต่ตอนนี้คือแม่งไอ้เหี้ยระเบิดยับเลยว่ะ โอ้โหตายเลยกู ทำไงอะปาระเบิดน้ำแข็งแม่งเลย ก็ยิงไป ยิงไปเลย บอสตายห่าไปแล้ว โอเค เรียบร้อยหมดครับ พอ พอแค่นี้จริงๆก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการเอาปืน God Glory มา มา combo กับปืน Purple Oath Dragon นะครับผมพูดถูกไหมน่าจะใช่ โอเคอยู่ไหนไอ้เหี้ยโอเคอยู่นี่นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้า